ขับๆ อยู่ แก๊สตัด ดับ แล้วก็ติดใหม่อีก เอ๊ะ รถผีสิงหรือเปล่า จริงๆ แล้วมันมีสาเหตุแหละ ไม่ต้องเรียกหมอผี เรียกช่างพอ อย่างแรกเลย วาล์วที่ถังแก๊ส บางทีเราเปิดไม่สุดหรืออาจปิดอยู่ หมุนทวนเข็มนาฬิกาให้สุดเลย รถถึงจะดมแก๊สได้เต็มๆ <laughs> ต่อมา โซลินอยด์วาล์ว เจ้าตัวสีฟ้าๆ หรือสีดำๆ นั่นแหละ ลองเปิดสวิตช์แก๊สดู ถ้าไม่มีเสียงแต๊ก แสดงว่ามีปัญหาแน่ๆ อีกตัวที่เจอบ่อยๆ คือเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิหรือวัดแรงดัน มันอาจเพี้ยน ทำให้รถตัดกลับไปใช้น้ำมันเอง สุดท้าย ระบบไฟฟ้า ถ้าสายไฟหลวมก็มีผลเหมือนกันนะ สรุปง่ายๆ ก่อนจะโทษผี ลองเช็คสามอย่างนี้ก่อน วาล์วเปิดสุดไหม ฟังเสียงแต๊กหรือยัง ฟิวส์ยังอยู่ดีหรือเปล่า ถ้าเช็คหมดแล้วยังไม่หาย อาจมีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้